เออมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ อะไรแล้ว เงินรางวัล mega ครับ mega ทะลุแล้วเป็นซุปเปอร์
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ พบกันในช่อง Slot Game นะครับ วันนี้ Slot Game มาในเกม Dream of Macau นะครับ ความใฝ่ฝันของมาเก๊าก่อนไปเริ่มเกมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เรามีจากคลิปที่แล้วเรามีเงินเหลืออยู่ 2,000 นะครับเพราะว่าถอนเงินไปหมดแล้ววันนี้ยังไงกันต่อเงิน 2,000 จะทำอะไรให้เราได้นะ ก่อนอื่นก็ซื้อฟีเจอร์ล้างเกลือไปก่อนนะ สูตรเดิมล้างเกลือ 1 บาทไปนะครับ ไปครับได้หมุน 15 รอบไปครับไป ยาวไปฮะยาวไป มาครับทุกคนอย่าลืมนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะเดี๋ยวจะไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะฮะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ Slot Game ขอฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะเนี่ยตอนนี้คูณแล้วคูณ 5 แล้ว เหลืออีก 7 รอบจะเป็นยังไง โอ้โหคูณรัวไปไหม รัวเกิน นี่มันไม่ใช่การล้างเกลือแล้วครับตอนเนี้ย โอ้โหคูณ 10 ไปครับคูณ 10 ตอนนี้ คูณ 11 11 คอมโบอ่ะ คูณไปคูณไป คูณได้คูณไป ไปไปไป สุดยอด ตอนนี้ bet 1 บาทนะทุกคนอย่าลืม bet 1 บาทนะได้ super mega 141 บาทมันสุดยอดมากเลย ไปครับไปกันต่อครับ เป็นทะลุเมกะนะได้เมกะนะตอนนี้ โอ้โห ถ้ามันจะแตกหนักขนาดนี้ผมต้องเบ็ดหนักแล้วต่อไปเบ็ด 1 บาทไม่มาแล้ว โอ้โห ไปกันเลยไปกันต่อ เป็นเงินรางวัลรวม255 บาทนะโอเคไปครับ จังหวะนี้เบ็ด 10ไม่พูดอะไรเยอะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะ ไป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  ไปฮะ10 บาทฮะA A ไม่ A A A กับ Y A กับ Y A กับ Y มาไหมมาไหมมาละมาละ ลูกเต๋าเสี่ยงโชค โอ้โหไปครับไปครับนี่รัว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  ไปฮะเงินรางวัลก้อนโต207 บาท มันต้องอย่างนี้ ไปอีก5รอบนะทุกคนอีก5รอบกันนะครับ โอเคตอนนี้ยังได้กำไรมาเท่าไหร่290โอเคงั้นเราก็จะไปจัด bet 30ไป bet 30ดีกว่า มันต้องมาแล้วล่ะ bet 30อะ โอ้โห โอ้โหไม่มาครับไม่มาฮะอย่างนี้ต้องซื้อ feature ฮะ bet 10ไปล้างเกลือซื้อ feature ล้างเกลือนะมันจะมาหรือเปล่า ไปครับมีลุ้น scatter อีกตัวนะฮะ ไม่หยุดนะเมื่อกี้ไม่หยุดได้แล้ว scatter 4ตัวฮะเท่ากับว่าเราได้หมุนฟรี15รอบนะครับไป ถ้าอย่างนี้ก็ต้องไปต่อแล้วลุยกันต่อยาวไปยาวไปยาวไป มาแล้วชิปแตกแล้ว
哇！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 太好啦！
โอ้โหคูณกันรัวๆจังหวะนี้
哇！
จะได้หมุนอีกไหม
太好運啦！
ถ้ามานะสุดยอดได้หมุนฟรีเลยหมุนฟรีอีก10รอบ
哇！好到冇得頂啊！
ไปครับอีก10เท่าไหร่อีก4รอบนะ ยังเหลือคูณ10อยู่ เป็นยังไงกันบ้างจะคูณหรือเปล่า
哇！哇，好勁啊！
โอ้โห274 บาทตอนนี้บอกเลยว่าขาดทุนฮะขาดทุนยับเลย เอาใหม่ ล้างเกลือ ล้างเกลือแปลว่าอะไร หมุนเองก่อนหมุนเองก่อนแล้วกัน หมุนไปสัก10 รอบนะ มาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว ยังไม่มานะตอนนี้ เหมือนจะมานะ โอเคทุกคนเราซื้อฟีเจอร์เลยดีกว่าซื้อล้างเกลือ ไป มี scatter ออกมา5ตัวนะฮะสัญลักษณ์5ตัวก็ต้องได้หมุนฟรี17รอบ มันต้องอย่างนี้ไปครับ bet 10 bet 10ที่รอคอย โอ้โห มันต้องมาแล้วแหละ
哇！哇！太好啦！哈哈哈哈！哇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 ！
คูณ10ครับคูณ10คูณ11ต่อ
哇！
ไปครับคูณ12ต้องมาไหม คูณ12ไม่มาครับไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร เป็น super mega ครับ 772 บาท
太好運啦！
ไปหมุนฟรีอีก8รอบ จังหวะนี้ต้องมาแล้ว
哇！嗯，好到冇得頂啊！哇！
ได้ครับเงินรางวัลก้อนโตมา
哇，好勁啊！
222 บาทก็ได้นะ อีก2ครั้งสุดท้ายจะได้หรือเปล่า
哇！真係太好啦！
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหจบครับจบตอนนี้จบเลย เป็นเงินรางวัลรวมมา 1,300 บาทนะ โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ bet 30 ต่อ bet 30 กันต่อ ไปฮะ หมุน 10 รอบครับ ไป ถ้าไม่มา ก็ต้องพักไว้ก่อนนะ ถือว่าดวงไม่มานะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ได้วายครับ วายรัวๆครับตอนนี้ วายรัวๆมาละ มาละ โอ้ ไปเป็นเงินรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ 600 บาท หมุนอีก 6 รอบเป็นยังไงไปดูครับ โอ้โห นาฬิกาหรู นาฬิกาหรูของใคร โอ้โห โอ้โห ยังครับ ยังไปต่อ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เท่าไหร่แล้ว เงินรางวัลเมกะครับ เมกะทะลุแล้ว เป็นซูเปอร์ไปแล้ว ซูเปอร์ 4,380 บาท สุดยอด สุดยอดจริงๆฮะ วันนี้มากับดวง ตอนแรกเหมือนจะขาดทุนยับ แต่ตอนนี้เรากลับมาได้แล้วครับ ไปครับ จบแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราได้กำไรมา 4,800 บาทนะฮะ โอเคครับ ก่อนจากกันไปฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่อง Slot game ด้วยนะครับ ฝากช่อง Slot game ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ